ครับก็สวัสดีครับก็วันนี้ ก็ผมมีลูกไก่ครับผมตอนนี้ก็โตแล้ว ตัวใหญ่แล้วครับ มาแบ่ง FC ครับ สำหรับ FC ที่สนใจในลูกเจ้าเทานะครับเนี่ยครับ เริ่มโตแล้วเดี๋ยวต้องปล่อยออกข้างนอกแล้วครับ เผื่อมีสนใจนะครับ เพราะว่าไก่ตอนนี้มันส่งได้แล้วครับเพราะว่าเขาโตแล้วครับตอนนี้มันจะมีตัวผู้3ตัวตัวเมีย2ตัวก็แบ่งจำนวนแค่1คู่ครับ ตัวเมียเป็นสีเทานะเอ้ยสีดำหมดเลยนะครับตัวผู้เป็นสีเทา สวยนะครับ สวยครับเดี๋ยวจับไปดูตัวครับ ให้ลูกมาใส่กำไรหมดแล้วนะครับตอนนี้ ทำประวัติหมดแล้ว นะครับ นี่ ดูหน้าเขา รอนะครับ ตัวนี้เป็นสีขึ้นเลยนะครับ สีเทานะครับ นะครับจุดแข้งสวยดูเถอะ เดี๋ยวโชว์จุดแข้งหน่อย ไงครับดูแข้งดูไงครับ นี่ก็สวยครับ สีเทา จะเป็นเทา ส้มๆทองทองครับนี่จะเป็นเทาดำ ตัวนี้ครับ ครับผมก็ สำหรับที่ใครสนใจครับผมแบ่งให้ FC แค่1คู่ครับชุดนี้เพราะว่ามีตัวเมียแค่2ตัวก็ผมจะเก็บไว้1ตัวครับผมรอตัวผู้คัดได้เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน แม่ชุดนี้ครับผมจะเป็น ตัวตามเขาครับจะเป็นเจ้าฟาโรห์ครับผมของชิชนฟาร์มครับผมแล้วก็ ยายเขาจะเป็นคู่เกิดเจ้าโซเลสครับผม7ไฟครับตีดำหมดเลยแล้วก็ซื้อลูกมาก็คือจะเป็นแม่ของพวกเจ้าพวกนี้ครับ แล้วก็มาใส่กับลูกเจ้าเทาครับผม ยังไงรับประกันแน่นอนครับชนดีและตีหลังแน่นอนครับไก่ชุดนี้กัดมากกัดน้อยเอาไปลุ้นกันครับก็แบ่งแค่ FC แค่คู่เดียวครับผมเพราะว่ามีตัวเมีย2ตัวเก็บไปตัวหนึ่ง ครับวันนี้ก็ใครสนใจก็ inbox มาได้เลยนะครับผมก็ นี่ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม